โพนทองพัฒนาวิทยา
เรียนรู้วันนี้ กิจกรรมของแต่ละเครื่องอุปกรณ์ของทางศูนย์ใช่ไหมคะครูปริ้นเอกสารที่เป็นเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องของอุปกรณ์ เข้าใจไหมลูก เพื่อให้เราได้เข้าใจได้รายละเอียดมากยิ่งขึ้นนะคะ ในภาคบ่ายชีตกิจกรรมที่คุณครูเตรียมมาให้ กิจกรรมก็คือว่าคุณครูจะแบ่งกลุ่มนะในภาคบ่ายนะ กลุ่มละสี่คน นักเรียนจะเป็นหนึ่งนักเรียนกรอกเมลของตัวเองลงไป พอกรอกเมลของตัวเองลงไปเสร็จ อันที่สองก็จะมีให้เลือก เข้าใจไหมลูก เรากรอกข้อมูลไปเสร็จแล้ว อีกอันนึงก็คือเขาถามว่าเราอยู่ที่จังหวัดอะไร มันมันมีตัวเลือกสี่คนใช่ไหมคะ นักเรียนจะทำพร้อมกันเลยก็ได้ สี่คนกับพี่ม หกรวมเป็นห้าคะแนนผ่านไหม ผ่าน นักเรียน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ พอผ่านเสร็จแล้วนักเรียนได้อะไร เกียรติบัตรผิดผิด ถ้าข้อนี้ผิดนักเรียนก็ไปช่วยหาคำตอบ ทีนี้ถามว่าเนื้อหาคำตอบอยู่ไหน ครูมีชีตได้ร้อยเต็มหมดเลย นะคะ อ่า นักเรียนก็เอาเรื่องของตัวเองไปไงลูก เรื่องของตัวเองไปเปลี่ยนกับกลุ่มอื่น
เอานี่ไหม
กลุ่มไหนก็ได้ ค่ะขอบคุณมาก
อีโก้อันนี้มันหน่อยดิตัวนี้อยากหน่อยจักหน่อย
ไปพร้อมๆกันโอเคไหมลูก อ่า โอเคนะคะ อันนี้คือกิจกรรมสำหรับวันนี้ครูเชื่อว่า นักเรียนเข้าออนไลน์ได้หลายหลักสูตรที่สุด นะคะ โอเคไหมลูก อ่า เพราะฉะนั้นเราครูยังสนุก ถ้าหนูหลายคนทำด้วยกันช่วยกันทำหนูว่าหนูจะสนุกไหมลูก
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ถูกต้องเลยส่วนลำดับที่สี่มีลักษณะเป็นสีส้มเป็นแรงสี มีด้วยกัน เจ็ดสิบเก้า ดวงนะคะ ส่วนดาวที่มีวงแหวนฝั่งด้านนู้นมีชื่อว่าดาว ดาวเสาร์ถัดมาแปดดวงนั่นเองนะคะ ส่วนฝั่งด้านนี้เป็นข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของยานอวกาศลำน้ำแรกค่ะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอเรื่องนักบินอวกาศหรือ astronaut
อันที่หนึ่งอันที่สองหลังจากเราแยกตรงนี้เสร็จเราขึ้นไปที่ท้องฟ้าจำลองคุณครูจะพาพวกเราลงมาห้องนี้อีกนะคะ